ไป วันนี้ไปดูอะโวคาโดกันค่ะ ไม่รู้แก่แล้วยัง ดู วันนี้เหนื่อยมากค่ะ เดินมา คนขับมอไซค์จะขนาดไหนนี่ ขึ้นไปก่อนก็ได้ป๊า เดี๋ยวเดินขึ้นมา เธอไปช่วยยายมา Aqsur aqya laer, aqjox lar, yawdav khar-a lawr. <laughs> Paf-eu, aqsur aqya laer. Bawleq ya laer aqjox yamawf daef-anr aqsher. Aqduq ya de. Bawleq, bawleq ya jaer bawleq. Bawleq jur ya. Ardov khawf jav. Ngaqbae khawf jav. Par keuvni lawr. Arsaq saq-aer gar keuvni maqmawr jir nga. Iqnan nar, iqnan jeq janlar laer paf. Avocado arsiq hawlar jeq lawr. Yar canr hawlar jeq lawr. Yaer yaer le mirnae. Avocado arsiq lawr. Barlaf-eu kawq siq nga de. ยังไม่แก่ก็ ต้นนี้นะคะ ลูกเยอะมาก กำลังออกปีแรก นี่ ยังไม่แก่นะคะ ยังอ่อนอยู่เลยป่ะ Yawqnan ngar siq ha cawv-ir taef nga. สักเดือนหนึ่งอะ Bala tiqsiq maqjav gar maqghanr lar nmr nga hae.
底下的我好美。
Tiqsiq arsiq baw ngar paf ha tiqsiq nav ghanr lar jeq nga hae lawr. มันมีจุดสีน้ำตาลแล้วนะ ให้บรรลุภาคใต้แล้วป่าเอ้ย Hehe tiqbawr arnaq นี่นะคะ พอดีว่ามีลูกค้าถามมานะคะ ก็เลยมาดูว่าแก่แล้วยังนะคะ ลูกค้าจะรับซื้อนะคะ ดูนะคะ ต้นนี้ลูกดกมากโอ้ป้าป้าบ้านลูกมันแก่แล้วป้า จุดดำๆนั่นแค่อ่ะป้าดิ อ๋อ นี่นะคะเยอะมาก บ้านลูกแก่แล้วโอ้ยก็คาจิถังอ่ะป้าใช่ เอ๊ะทำไมมันหล่น แกะดูสิ เน่า เน่านะคะ เนี่ยหล่นเยอะมากเลยค่ะ อ่ะป้าเฮอ เฮอเฮอ ให้ก็ข้างอะไรป้าค่ะ ก็ข้าเดี๋ยวมือสิงค่ะชิมหัวเช่ แล้วเบียบแล้วเนี่ย
รสชาติมันยังไงค่ะ
เฮ้ยมันก็กินได้แล้วนะป่ะเนี่ย มันก็แกะเขาให้น้อง
ก็บอกให้เขาตัวอย่างนะ
เนี่ยกินแล้วน่ะ แกะดู
กินได้ละ
กินได้อันนี้ลงไม่ข้างล่างเดี๋ยวข้างล่างอ่ะ งั้นแต่เขาเช่ ได้อยู่ มันแต่มันไม่ค่อยมันเลย อันนี้ลูกเยอะมาก มันจะฝาดนิดนึงมันหล่นไง ดูลูกเยอะมากนะคะ มีลูกอ่อนด้วยค่ะนี่ยังไม่แก่นะคะ เราให้แก่ก่อนโอ้บรรลุก็เริ่มแก่แล้ว ปีนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะออกแค่ไม่กี่ต้น แต่ต้นนี้เยอะสุดแล้ว นี่นะคะวันนี้ก็เริ่มออกแล้ว น้อยไอ้ก่อไก่เนี่ย นี่นะคะ เขาจะเอาตะกร้ามาให้นะคะแต่ว่าเรายังเก็บไม่ได้นะคะ <laughs> อันนี้ยังเก็บไม่ได้นะคะรู้สึกว่ามันยังอ่อนเดี๋ยว กลัวเอาไปแล้วมัน ไม่ได้คุณภาพเนาะให้มันแก่ เต็มตัวก่อนนะคะ ฮะ ได้ฉี ต้นนี้ก็มีนะคะอันนี้ก็มี แต่มีไม่เยอะนะคะมีไม่กี่ลูกอันนี้ 10-20 ลูกนะคะต้นนั้นเพราะว่าเพิ่งออกปีแรกนะคะต้นนี้ก็เยอะหน่อยนะคะ แต่ลูกจะใหญ่เนาะป่ะเนาะต้นนี้ เนี่ยป่ะนี่ นี่ลูกใหญ่มาก ไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะ <laughs> ปลูกมาไม่รู้ค่ะเพราะว่าที่เราไปซื้อเขาก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นพันธุ์อะไรเพราะว่าเขาเพาะไว้เนาะ มีพันธุ์แท้ด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไม่รู้อ่ะมันมีชื่อเยอะ <laughs> เดี๋ยวบอกไม่ถูกอ่ะ นี่ อันนี้คือสวนอะโวคาโดนะคะ หญ้ายังไม่ได้ตัดนะคะ รอให้มันสูงกว่านี้นะคะ วิธีดูแลก็ง่ายๆค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปลอดสารพิษอะไร ออร์แกนิกอะไร นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก อันนี้วิวนะคะวิวที่ไร่นะคะที่สวนอะโวคาโดนะคะ นู่น เฮ้ เนี่ย เฮ้ ท่านแฮบบ่แม่เธอ มีกี่ลูกอะต้นเนี้ย บางต้นก็ยังเล็กอยู่นะคะนี่ต้นนี้ยังเล็กอยู่ อันนี้เป็นพันธุ์แท้นะคะมีพันธุ์แท้ด้วย นี่นะคะลูกมันจะหยาบๆหน่อย รู้แต่พันธุ์แท้นะคะพันธุ์อื่นไม่รู้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ ลูกมันจะแปลกๆนะคะไม่เหมือนลูกอื่น มีข้างในโอ้อะปะ มันมี อะปะนอกก็เลยใช่ ต้นแต่ที่บ่แต่ก็น่าสิมาดูเลยอ่ะ ให้บ่ให้บ่ให้สิเขาชิเนาะ ให้บ่ละเฮ้ ให้กว่า
มาเพื่อเมียนะ
หยาบๆแล้วมั้งไงปะ
เพื่อมาเพื่อมาเจ้า บรรยากาศแล้วที่ช่วยมา
นี่นะคะ อันนี้คือผู้บริหารนะคะเป็นผู้จัดการนะคะเป็นเจ้าของสวน <laughs> นี่เราเพาะชาไว้ด้วยนะคะ ยังต้นเล็กอยู่นะคะ วันนี้เจ้าของสวนพาทัวร์นะคะ พาทัวร์สวนอะโวคาโดนะคะ อันนี้ เขาต้องออร่าอย่างคือล่าอย่างไหนเปล่า เก็บไปได้แล้วมั้ง เราเอาไปบ่มไว้แล้วก็กิน
เก็บได้แล้วเนี่ย
เก็บเลยเหรอโอ้เก็บเลยไปกินเอาลูกเดียวลูกเดียว ข้างบนก็มีอยู่ไม่ใช่หรอปะที่ชีชีมังอะไรปะ ที่ชีมังอะไรนี่ชีชีอะไรด้วยอะไรตา
โอ้ชีเก็บได้แล้วเนี่ย
เปียเปีย
เปียนี่
เปียเนี่ยถอดใจมาเลย
เปียเลย
มาจากมาเด้
เปียมาเลย
เก็บเลยเดี๋ยวมันเน่า
เป็นเน่าได้ยังไงมันเก็บ
เอาไปกินไง ต้นนี้ก็มีลูกเยอะนะคะแต่ว่ายังไม่โต หล่นไปรอบนึงแล้วนะคะอันนี้ขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงนะคะดูโอ้ ลูกเยอะมาก
โอ้โหดอย
เราตาที่เบียชิง ดูดูดู เยอะเยอะเยอะมากมาย นี่นะคะ ต้นนี้ไม่โตนะคะ ไม่รู้จะโตค่ะ รู้จะเยอะมากแต่ไม่รู้จะโต ดูค่ะ เยอะมากเลยนะคะ พวงหนึ่งก็ประมาณ20กว่าลูก30ลูกได้นะคะ นี่นะคะเยอะมากมาย อันนี้ปลูกมะม่วงไว้นะคะ สวนอ่ะป๋านะคะ อันนี้มีมะม่วงด้วยนะคะ มีทุกอย่างค่ะ มีตะไคร้ด้วยนะคะ เมียไม่เคยมาไล่ค่ะ ผัวปลูกตะไคร้ไว้นะคะ นี่ มีทุกอย่างที่กินได้ โอ้ มีพริกด้วยต้นนึง มีลูกแล้วเนี่ย บรรยากาศยดื้อจังอ่ะหรอ สิข้อนี่ แล้วก็ยังหมัวจือโกลาจิงอ่ะ ที่เหตุยาในแถสิเจ เฮอพอน่าโยอย่างอ่ะสิแล้วอ่ะสิมาสิเลงอ่ะสิเฮอเดนะ ที่ตาโลอะโวคาโดแต่งอ่ะเด็กก็กดจดนะ นี่ อันนี้บ่อปลานะคะ ปกติมีปลานะคะ ช่วงนี้ก็จับกินหมดแล้วนะคะ ยังไม่ได้มาปล่อยนะคะ มีตัวเล็กอยู่ไม่กี่ตัว อันนี้ ข้างในนะคะ ข้างในศาลาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ทะลุออกไป เจออะโวคาโดอยู่แล้ว บรรยากาศดีมาก มีหมอกนะคะ ดูนะคะ วิวสวยมากเลย นี่คือข้าวโพดนะคะ ฝ้านี้ที่เราไม่ได้ปลูกอะโวคาโดก็เราปลูกข้าวโพดไว้ อันนี้เป็นชา ชาไม่กี่ต้นนะคะ เนี่ยรู้มาเดือดอีกแล้ว โอ้แม่แม่อ๋อเมียเปล่า กินก่อน กินให้ดู มันเน่าหมดแล้ว เห็นของกินไม่ได้นะคะ กินเยอะนะคะ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า เรื่องกินไว้ใจหนิมนะคะ น่ากินมาก อร่อยนะคะ นี่เห็ดอะไรไม่รู้ สิกูล่อสิกูยกขึ้นยาเด อะไรที่กินได้กินหมดนะคะ ปุ๋ยแล้วนะคะ สิหัวอาสิสิเลจังอ่ะเปล่า อาเจน้องอ่ะเอ๋เขาตัวเอ๋ สิหัวเฮ้ยมาสิหัว nó hay giá mà ngơ lo chắc khó xuống tới nó giống mẹ ô xìหัวเยอะแยะ เยอะแยะล่างอ่ะเนี่ย De, arduq yar bae siqkhof ka-anr taq jeq lawr. Yar mr jawrjawr mirnae yawduir ka nya nga lawr, siqkhof khawf ka daef nga nga nae. <laughs> Ar ngaq bawtaq nae, yar ngaq bawtaq nae. Ngaq nae ka laer dur ngaq bawtaq nae ka jeq nga. <laughs> Siqkhof aryaer yaer nga le haeq sher. โอ้ มีลูกแล้วอ่ะ มีลูกแล้วป๋า นี่ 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 Artiq siqsiq-ar jeq nga awr, arjir jir taef. Bar lafkhoer kawv siq nga lawq. Aqjeq paw ghae nar paq. Aryaer yaer lar nga de. Haeq lar bar lafov keuvni kataq nga duq. Maqmawr lar jir nga lawr, heudeuq nar bar paw pav arshaq shaq-aer gar jav deuq nga. โดยรอบเลยนะคะ รอบไร่อะโวคาโดเลยนะคะ ปลูกข้าวโพดไว้ Mirnae nan gaqka jir taq laer aqgeu bawr ma tiqbawr. Heubawr maqsiq nga, heubawr maqsiq-a, yawhuiq bawr. Ha? Nae. Heubawr bawr maqsiq paq nga, paf yawhuiq bawr. มีเยอะไหม โอ้ aer nga aer nga ha. Mur mur-anr nae. Aqgar siqganq nga bawr. Tawr nga lar hawdui jir nar bo, เกือบ อันนี้อยู่นะป๋านะ เยอะอยู่นะ Mirtsaq, mirtsaq jeq kawv awq kawv awr daef daef nga paf. Gar paw siqganq nga lawr lafov paw. Ur, gaqka jir nga awr paf-awr. Sher nar. Gaqka nar lawr byaev ir mae. Gaqka deuq gaqka gaqka jav nga beu. Sher harmyav. Pawle yarlar myanr dui dae nya. <laughs> Heudeuq yawmuiq mae le. Par lafov deuq ngar jeq shir nar nar muiq-a paf lafov saq.
ดู ลากอชาโอ้อีกอชา
ใช่น้องอ่ะ
ไป ไป Alo, alo, alo.
เก็บน้ำด้วยเห็นใคร
หืม
เก็บน้ำด้วยเห็น
อืม